เกาหลีใต้ผลิตเครื่องบินรบ KF ยี่สิบเอ็ด ครบ หนึ่งร้อย ลำอินโดนีเซียได้ร่วมด้วยจริงหรือ เจาะลึกโครงการ KF ยี่สิบเอ็ด Boramae ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเกาหลีใต้ได้แสดงศักยภาพของตนในด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่างโดดเด่น โดยเฉพาะโครงการพัฒนาเครื่องบินรบ KF ยี่สิบเอ็ด Boramae ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญสู่การเป็นประเทศผู้ผลิตเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่างเต็มรูปแบบ ล่าสุดมีข่าวว่าเกาหลีใต้สามารถผลิต KF ยี่สิบเอ็ด ได้ถึง หนึ่งร้อย ลำแล้ว แต่คำถามที่น่าจับตาคืออินโดนีเซียในฐานะพันธมิตรร่วมพัฒนา ยังมีบทบาทอยู่หรือไม่ แล้วอินโดนีเซียจะได้ครอบครองเครื่องบินรบเหล่านี้ตามที่ตกลงไว้หรือเปล่า บทความนี้จะพาผู้อ่านไปเจาะลึกถึงความเป็นมาของโครงการ KF ยี่สิบเอ็ด การมีส่วนร่วมของอินโดนีเซียความก้าวหน้าล่าสุดและวิเคราะห์อนาคตของความร่วมมือระหว่างทั้งสองชาติ จุดเริ่มต้นของ KF ยี่สิบเอ็ด Boramae ความฝันของเกาหลีใต้ โครงการพัฒนาเครื่องบินรบ KF ยี่สิบเอ็ด หรือที่รู้จักในชื่อ โบรามาย โบราแมแปลว่าเหยี่ยวหนุ่มในภาษาเกาหลี เริ่มต้นขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน โดยกองทัพอากาศเกาหลีใต้ต้องการเครื่องบินรบที่มีความสามารถใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า เช่น เอฟ สามสิบห้า แต่มีต้นทุนต่ำกว่าและสามารถควบคุมการผลิตภายในประเทศได้ ในปี สองพันสิบห้า เกาหลีใต้ประกาศเริ่มต้นโครงการอย่างเป็นทางการในชื่อ เค เอฟ เอ็กซ์ Program โดยมีบริษัท Korea Aerospace Industry KAI เป็นผู้นำในการพัฒนาเครื่องบินร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและพันธมิตรจากต่างประเทศ หนึ่งในพันธมิตรสำคัญคืออินโดนีเซีย ซึ่งตกลงที่จะเข้าร่วมโครงการในสัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของต้นทุนทั้งหมดแลกกับสิทธิในการผลิตและครอบครอง KF ยี่สิบเอ็ด จำนวนหนึ่ง สเปคเครื่องบิน KF ยี่สิบเอ็ด ไฮบริดระหว่าง Gen สี่จุดห้า และ Gen ห้า KF ยี่สิบเอ็ด เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ สี่จุดห้า บวกหรือ กึ่ง Gen ห้า ที่เน้นความสามารถในการหลบหลีกเรดาร์ stealth มีขีดความสามารถสูงในการโจมตีทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน คุณสมบัติเด่นของ KF ยี่สิบเอ็ด ได้แก่ ความเร็วสูงสุด ประมาณแมค หนึ่งจุดแปด รัศมีปฏิบัติการ ราว สองพันเก้าร้อย กิโลเมตร ระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ Active Electronically Sky Array แบบทันสมัย ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare ขั้นสูง อาวุธ รองรับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ไอริส ที อากาศสู่พื้น ระเบิดนำวิถีและขีปนาวุธร่อน Cruise Missile แบบเกาหลีเอง การบรรทุกอาวุธ สูงสุดประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด ตัน แม้จะยังไม่ใช่เครื่องบินเจเนอเรชันที่ ห้า แท้ๆอย่าง เอฟ สามสิบห้า หรือ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด แต่ KF ยี่สิบเอ็ด ก็ถูกออกแบบให้มีราคาถูกกว่าและซ่อมบำรุงได้ง่ายเหมาะกับการทดแทน เอฟ สี่ และ เอฟ ห้า รุ่นเก่าของกองทัพอากาศเกาหลีใต้ อินโดนีเซียกับบทบาทในโครงการ KF ยี่สิบเอ็ด จากความร่วมมือสู่ความลังเล อินโดนีเซียในฐานะประเทศกำลังพัฒนาและมีแสนยานุภาพอากาศในระดับปานกลาง มีความต้องการเร่งด่วนในการอัปเกรดกองทัพอากาศให้ทันสมัย จึงได้เข้าร่วมโครงการ เค เอฟ เอ็กซ์ KF21 ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ด้วยการตกลงจ่ายเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณโครงการรวมมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดแปด พันล้านดอลลาร์ เป้าหมายของอินโดนีเซียในการร่วมโครงการมีหลายด้าน การถ่ายโอนเทคโนโลยีหวังให้บุคลากรอินโดนีเซียได้เรียนรู้กระบวนการออกแบบและประกอบเครื่องบินรบขั้นสูง การผลิตในประเทศอินโดนีเซียต้องการผลิตเครื่องบินบางส่วนภายในประเทศ การได้รับเครื่องบินรบราคาถูกอินโดนีเซียมีแผนจัดหา KF21 จำนวน ห้าสิบ ลำ อย่างไรก็ตามปัญหาเกิดขึ้นเมื่ออินโดนีเซียล่าช้าหลายครั้งในการจ่ายเงินตามกำหนด ส่งผลให้เกิดความไม่แน่นอนในบทบาทของอินโดนีเซียในโครงการ ในปี สองพันสิบแปด อินโดนีเซียเริ่มหยุดจ่ายเงินชั่วคราวเนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศ ซึ่งสร้างความกังวลให้กับฝ่ายเกาหลีใต้อย่างมาก ถึงขั้นมีการเจรจาใหม่เกี่ยวกับโครงสร้างทางการเงินและสิทธิในเทคโนโลยี ความคืบหน้า เกาหลีใต้เดินหน้าผลิต KF21 ได้ หนึ่งร้อย ลำโดยไม่มีอินโดนีเซีย ในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า เกาหลีใต้ได้ประสบความสำเร็จในการทดสอบบิน KF21 หลายครั้งและเริ่มต้นสายการผลิตอย่างเป็นทางการ โดยเป้าหมายคือผลิตเครื่องบินจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ลำให้กองทัพอากาศเกาหลีใต้ภายในปี สองพันสามสิบสอง ซึ่งขณะนี้มีรายงานว่ามีการประกอบเสร็จแล้วกว่า หนึ่งร้อย ลำ และกำลังทยอยส่งมอบให้กับกองทัพ รายงานระบุว่าไก่มีแผนเร่งการผลิตเพื่อป้อนตลาดส่งออกในอนาคต เช่นฟิลิปปินส์มาเลเซียและประเทศในตะวันออกกลางรวมถึงบางชาติในยุโรปตะวันออกที่ต้องการเปลี่ยนจากเครื่องบินรบรัสเซียมาใช้ของตะวันตก ในขณะเดียวกันอินโดนีเซียยังไม่สามารถจ่ายเงินครบตามที่ตกลงไว้ จนทำให้เกิดคำถามว่า อินโดนีเซียจะยังมีสิทธิ์ได้รับ KF21 ตามข้อตกลงเดิมหรือไม่ อินโดนีเซียยังอยู่ในโครงการจริงหรือ แม้อินโดนีเซียจะส่งวิศวกรไปร่วมพัฒนาในเกาหลีใต้ และยังแสดงความตั้งใจร่วมมืออยู่เป็นระยะระยะแต่ความไม่แน่นอนทางการเงินและการเมืองภายในประเทศทำให้สถานะของอินโดนีเซียในโครงการนี้ไม่มั่นคง มีการเจรจาอย่างต่อเนื่องระหว่างอินโดนีเซียกับเกาหลีใต้ถึงทางเลือก เช่น ลดจำนวนเงินที่ต้องจ่าย เปลี่ยนการจ่ายเงินเป็นแบบผ่อนชำระ แบ่งสิทธิในการผลิตบางส่วนให้บริษัทในอินโดนีเซีย หรือแม้กระทั่งถอนตัวออกจากโครงการ จนถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนจากรัฐบาลอินโดนีเซีย แม้ว่าไก่จะเปิดเผยว่ายังเปิดโอกาสให้อินโดนีเซียเข้าร่วม หากชำระหนี้และแสดงความตั้งใจอย่างจริงจัง วิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ ใครได้ใครเสีย ฝ่ายเกาหลีใต้ ได้ประโยชน์มากแม้อินโดนีเซียจะล่าช้าในการจ่ายเงิน แต่เกาหลีใต้สามารถเดินหน้าโครงการได้ด้วยตนเอง และสามารถควบคุมสิทธิ์ในเทคโนโลยีแบบเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังเพิ่มโอกาสในการส่งออกในอนาคต ฝ่ายอินโดนีเซีย เสี่ยงเสียโอกาสใหญ่หากอินโดนีเซียไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้จนจบ จะพลาดทั้งเรื่องการถ่ายโอนเทคโนโลยี โอกาสผลิตในประเทศและเครื่องบินรบในราคาต้นทุนนอกจากนี้ยังอาจถูกมองว่าไม่มีความน่าเชื่อถือในสายตาพันธมิตรระหว่างประเทศ อนาคตของ KF21 และบทบาทในตลาดโลก ด้วยความสำเร็จในการผลิต KF21 แล้ว หนึ่งร้อย ลำและมีการพัฒนารุ่นต่อยอดอย่าง KF21 Block ไอ ไอ ที่จะติดตั้งอาวุธภายในลำตัวเพื่อลดการตรวจจับของเรดาร์ ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้น่าจับตามองในเวทีอาวุธโลก หลายประเทศที่ไม่สามารถซื้อ เอฟ สามสิบห้า ได้อาจหันมาสนใจ KF21 ซึ่งมีความสามารถใกล้เคียงในราคาที่ถูกกว่า คาดว่าไม่เกิน หกสิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อลำ บทสรุป อินโดนีเซียควรเร่งตัดสินใจ ณ จุดนี้โครงการ KF21 ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากในฝั่งเกาหลีใต้ ส่วนอินโดนีเซียกำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญ หากตัดสินใจกลับมาอย่างจริงจัง ก็อาจยังทันในการมีบทบาทในสายการผลิตในอนาคต แต่หากยังลังเลหรือไม่สามารถจัดการเรื่องงบประมาณได้ ก็อาจต้องยอมรับว่าโครงการนี้จะเป็นความสำเร็จที่เกือบเป็นของตน โครงการ KF21 ไม่เพียงเป็นก้าวกระโดดของเกาหลีใต้ในเวทีอาวุธโลกเท่านั้น แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญเรื่อง ความต่อเนื่องของความร่วมมือสำหรับทุกประเทศที่หวังจะเป็นมหาอำนาจทางทหารในอนาคต หากคุณสนใจเรื่องราวด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ เทคโนโลยีการทหารและข่าวความมั่นคงระดับโลกติดตามบทความอื่นๆที่เราจะนำมาเจาะลึกแบบไม่เหมือนใครได้ที่นี่ ต้องการให้ขยายหัวข้อเฉพาะเจาะลึกเพิ่มเติม เช่น เทคโนโลยีลับของ KF21 หรือ Insight การทดสอบบินของอินโดนีเซียกับ KF21 แจ้งได้เลยครับ